สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรม ระบบ e-IBIM e-Integrated Budget Information Management หรือระบบการจัดการสารสนเทศการใช้จ่ายงบประมาณแบบบูรณาการ นวัตกรรมประเภท ผลงานที่ดำเนินการมาแล้ว โดยพัฒนาต่อยอดมาจากระบบ e-BIM ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลนวัตกรรมกรมบัญชีกลางครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2558 และสำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร ยังใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน แต่ยังมีข้อจำกัดในหลายด้าน จึงได้พัฒนาต่อยอดเป็นระบบ e-IBIM โดยมีความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาดังนี้ สำนักงานคลังจังหวัด เป็นหน่วยงานสังกัดกรมบัญชีกลาง มีภารกิจหลักคือ ติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาล กระทรวงการคลัง และกรมบัญชีกลาง ด้านการเบิกจ่ายเงินภาครัฐให้บรรลุเป้าหมาย แต่ภารกิจดังกล่าว มีปัญหาขาดการจัดการสารสนเทศการใช้จ่ายงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ ได้แก่ 1. ฐานข้อมูลไม่ถูกต้องครบถ้วน และยังขาดข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญ 2. ข้อมูลมีจำนวนมาก ซึ่งมีโครงการมากกว่า 3,000 โครงการ มีข้อมูลมาจากหลายแหล่ง แหล่งข้อมูลบางแหล่งไม่ทันสมัยและไม่เป็นปัจจุบัน 3. ขาดเครื่องมือสนับสนุนการปฏิบัติงานที่ทันสมัย 4. ทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากรค่าใช้จ่ายและเจ้าหน้าที่ใช้ระยะเวลาดำเนินการนาน การเชื่อมโยงข้อมูลมีความยุ่งยากซับซ้อน จึงนำมาสู่แนวคิดการนำไอทีมาพัฒนาปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คือระบบ e-IBIM ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจากระบบ e-BIM ที่เป็นกระบวนงานเดิม โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 แหล่งข้อมูลมาจาก 4 แหล่งข้อมูลได้แก่ 1. ข้อมูลผลการเบิกจ่ายจากระบบ GFMIS ณ สำนักงานคลังจังหวัด 2. ผลการดำเนินโครงการจากส่วนราชการต่างๆ 3. ผลการดำเนินโครงการงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของอปท.จากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด 4. ตารางรายละเอียดโครงการย่อยของงบพัฒนาจังหวัดและงบกลุ่มจังหวัดจากสำนักงานจังหวัด ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมข้อมูลมี 2 รูปแบบดังนี้ 1. ใช้ระบบ e-BIM คัดลอกรวบรวมและประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็วได้เพียงหนึ่งระบบงาน คือข้อมูลผลการเบิกจ่ายจากระบบ GFMIS และแสดงผลรายงานออกมาในรูปของ Pivot Table จากคำสั่งงานในโปรแกรม Excel 2. สำหรับอีก 3 แหล่งข้อมูลนั้น ใช้วิธีขอข้อมูลเป็นไฟล์ Excel หรือกระดาษ จากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ ซึ่งมีความล่าช้าสิ้นเปลืองทรัพยากร ขั้นตอนที่ 3 การจัดการข้อมูลและการเชื่อมโยงข้อมูล ใช้เจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัดทำการเชื่อมโยงข้อมูลทั้ง 4 แหล่งข้อมูลให้เป็นชุดเดียวกันแบบเมนนวลด้วยโปรแกรม Excel ซึ่งมีความยุ่งยากซับซ้อนและล่าช้า ขั้นตอนที่ 4 รูปแบบรายงานและการแสดงผล แสดงรายงานและกราฟเป็นรูปแบบกระดาษหรือเป็นรูปภาพที่ไม่สามารถแก้ไขได้ และเจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัด สามารถเข้าใช้งานระบบ e-BIM ได้เพียงฝ่ายเดียว มีความถี่ในการนำเสนอรายงานภาพรวมเดือนละ 1 ครั้ง จากข้อจำกัดของระบบ e-BIM ที่ยังไม่สามารถตอบสนองการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้พัฒนากระบวนงานใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คือระบบ e-IBIM โดยมีขั้นตอนการทำงานดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 แหล่งข้อมูล เปลี่ยนแหล่งข้อมูลให้มีความทันสมัยเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้น เพิ่มแหล่งข้อมูลที่มาจากเว็บไซต์จาก 1 ระบบงานเป็น 3 ระบบงานได้แก่ 1. ระบบ GFMIS 2. ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ EGP 3. ระบบสารสนเทศเพื่อการวางแผน ePlan ลดแหล่งข้อมูลที่ต้องขอไฟล์ Excel จากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ จาก 3 หน่วยงานเหลือเป็น 1 หน่วยงาน คือจากสำนักงานจังหวัด ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมข้อมูลมี 2 รูปแบบดังนี้ 1. ใช้ระบบ e-IBIM รวบรวมประมวลผลข้อมูลจาก 3 ระบบงานได้แก่ ระบบ GFMIS ระบบ EGP และระบบ ePlan ซึ่งข้อมูลที่ได้เป็นข้อมูลที่มีความถูกต้องครบถ้วน รวดเร็ว และเป็นปัจจุบัน 2. ขอตารางโครงการงบพัฒนาจังหวัดและงบกลุ่มจังหวัด เป็นไฟล์ Excel จาก 1 หน่วยงานคือ สำนักงานจังหวัด เนื่องจากในระบบ GFMIS ไม่มีรายละเอียดโครงการย่อยที่จังหวัดจัดสรรให้กับหน่วยงานอื่น ขั้นตอนที่ 3 การจัดการข้อมูลและการเชื่อมโยงข้อมูล ใช้ระบบ e-IBIM จัดทำตารางความสัมพันธ์หรือ Mapping Table เพื่อให้ข้อมูลทั้ง 4 ระบบเชื่อมโยงกัน โดยใช้รหัสงบประมาณเป็นตัวเชื่อมโยงบูรณาการข้อมูลให้เป็นชุดเดียวกันแบบอัตโนมัติ โดยไม่ใช้เจ้าหน้าที่ดำเนินการในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ 4 รูปแบบรายงานการแสดงผลและการเข้าถึง แสดงรายงานผลการเบิกจ่ายเป็นแบบเรียลไทม์ในรูปแบบกราฟและสัญลักษณ์สี โดยแยกเป็น 4 ประเภทได้แก่ งบส่วนราชการ งบจังหวัด งบกลุ่มจังหวัด และงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของอปท ทาง Mobile Web Application และสามารถ Export รายงานออกมาเป็นไฟล์ Word Excel PowerPoint และ PDF ได้ตามรูปแบบที่ผู้ใช้งานต้องการ การเข้าถึง ระบบเปิดให้ผู้ใช้งานสามารถสอบถามปัญหา และบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านเว็บบอร์ด รูปแบบรายงานและแสดงผล ระบบ e-IBIM เพิ่มประสิทธิภาพการแสดงผลรายงานที่มีความพิเศษต่างจากจังหวัดอื่นคือ สามารถแสดงรายละเอียดงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของอปท ได้เป็นรายหน่วยงาน และเป็นรายอำเภอ ซึ่งจากการสำรวจยังไม่มีสำนักงานคลังจังหวัดใดสามารถแสดงได้ รูปแบบรายงานเป็นกราฟ สวยงาม เข้าใจง่าย แสดงข้อมูลเป็นรายหน่วยงาน รายงานสถานะเป็นสัญลักษณ์สี บุคคลทั่วไปสามารถเข้าดูรายงานได้ผ่านเว็บไซต์ และผู้ใช้งานที่เป็นหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ สามารถล็อกอินเพื่อบันทึกข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับความคืบหน้าปัญหาอุปสรรคการดำเนินงานในแต่ละโครงการได้ รวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัดที่เป็นแอดมิน สามารถสอบถามติดตามผลการดำเนินงานจากหน่วยงานต่างๆ ได้ทันทีผ่านเว็บบอร์ด ทั้งนี้ผู้ใช้งานสามารถ Export รายงานออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ในวาระต่างๆ ในรูปแบบที่ต้องการได้ คุณลักษณะเด่นของระบบ e-IBIM 1. สามารถรวบรวมและประมวลผลข้อมูลจาก 4 ระบบงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำรวดเร็วแบบอัตโนมัติ 2. ฐานข้อมูลที่ได้มาจากระบบงานที่เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง น่าเชื่อถือ ไม่ได้ใช้คนบันทึกข้อมูลให้ 3. ข้อมูลมีรายละเอียดลงลึกถึงระดับงวดเงินงวดงานในแต่ละใบสั่งซื้อสั่งจ้างหรือ PO 4. สามารถจัดทำตารางความสัมพันธ์หรือ Mapping Table เพื่อให้ข้อมูลทั้ง 4 ระบบเชื่อมโยงเป็นชุดเดียวกันได้แบบอัตโนมัติ 5. แสดงผลการเบิกจ่ายแบบเรียลไทม์ในรูปแบบของกราฟ สัญลักษณ์สี แยกเป็น 4 ประเภทได้แก่ งบส่วนราชการ งบจังหวัด งบกลุ่มจังหวัด และงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของอปท. 6. แสดงรายงานใน Mobile Web Application ที่เปิดได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต สามารถ Export รายงานออกมาในรูปของไฟล์ Word Excel PowerPoint PDF รวมถึงระบบยังเปิดให้สามารถถามปัญหาและบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บบอร์ดได้ด้วย จากลักษณะเด่นทั้ง 6 ข้อ ส่งผลให้เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานได้อย่างมาก ภายใต้แนวคิด ประหยัด รวดเร็ว แม่นยำ เชื่อถือได้ ประโยชน์ที่ได้รับจากระบบ e-IBIM 1. ใช้เป็นเครื่องมือสำหรับเจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัด และเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการ ในการรวบรวมข้อมูลที่รวดเร็วถูกต้องแม่นยำ เป็นเครื่องมือสำหรับผู้บริหารจังหวัด หรือหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ติดตามกำกับการใช้จ่ายงบประมาณ 2. เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการใช้จ่ายงบประมาณของเจ้าหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการกำกับดูแลการใช้จ่ายงบประมาณของผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการให้มีผลการเบิกจ่ายเพิ่มสูงขึ้น 3. กระตุ้นเศรษฐกิจ การเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนทางเศรษฐกิจต่อไป